สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับวันนี้นะครับจะพามาดู Bitcoin เช่นเคยนะครับถ้าเรามาดูกันเราจะจำได้ว่าราคาขึ้นมาจาก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับขึ้นมาประมาณตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แต่เพื่อนๆจำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่าราคา Bitcoin เนาะมีแนวต้านสำคัญนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใช่ไหมครับก็คือถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin เนาะ time frame month เนี่ยนะครับไม่ปิดต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนี่ยก็ยังถือว่ามันอาจจะเป็นการ sideway อยู่ในบริเวณเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆ แล้วก็รอวันขึ้น แต่ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับก็พูดทุกวันเนาะไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็บอกไปแล้วนะว่าผมยังมองขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า time frame ที่ผมใช้ดูเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น time frame ใหญ่นะครับแต่ละแท่งเนี่ยคือหนึ่งอาทิตย์ คือว่าผมดูแนวโน้มระยะยาวนะครับว่าทางไหนมันมีโอกาสชนะมากกว่ากัน ตอนนี้นะก็ใกล้แล้วนะครับก็ time frame อาทิตย์นะครับปิดอีกทีวันที่สามใช่ไหมก็คือขึ้น time frame ที่มาชนเส้นเหลืองพอดีนะครับก็อาจจะเป็นวันตัดสินพอดีเนาะก็มารอดูกันนะครับแต่ว่าก่อน time frame อาทิตย์เนี่ยเราต้องมาปิดแท่งมันก่อนทีเนี้ยแท่งมันอย่างที่ผมบอกเนาะเราไม่ควรปิดต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ราคามันก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะมันก็อีกแค่ สามสิบ จุด หนึ่งร้อย จุด สองร้อย จุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้จนกว่าจะวันที่หนึ่งเนาะก็เรามารอดูกันอีกทีก็ได้นะครับวันที่หนึ่งแต่ภาพโดยรวมนะครับก็ยังมองขึ้นอยู่เช่นเคยไม่ว่าจะเป็น แมค ดี นะครับที่ผมบอกว่ามันก็ยังเป็นเขียวอยู่นะครับตอนนี้ผมก็สังเกตตลอดนะครับว่า มันจะเลิกเป็นเขียวหรือยังแต่สุดท้ายมันก็ยังคงเป็นเขียวอยู่ดีนะครับก็บ่งบอกถึงการเป็นขาขึ้นในระยะยาวแล้วก็มีสองเส้นนี้นะครับที่ผมเคยบอกว่าถ้ามันตัดกันเมื่อไหร่เนาะมันจะเป็นการบ่งบอกว่าจุดนั้นนะครับเป็นจุดต่ำสุดนะครับถ้าผมมาดูในปี สองพันสิบแปด มันตัดกันตรงประมาณแท่งนี้นะครับแท่งเนี่ยถือว่าเป็นจุดต่ำสุดไหมก็ถือว่าเป็นจุดใกล้ๆบริเวณต่ำสุดนะครับมันอาจจะไม่ได้จุดแบบโอ้โหสุดยอดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ในบริเวณเนี้ยก็ถือว่าดีแล้วถ้าเรามองมาจากอนาคตทีนี้นะครับของปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นแท่งต่ำสุดนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นบริเวณที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับถ้าเรามองมาจากตอนนี้ซึ่งราคาตรงเนี้ยมันประมาณ สองร้อยหกสิบ เองนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูราคาปัจจุบันก็ตัดกันตรงแท่งนี้พอดีเลยนะครับแท่งที่มันตกไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็เป็นแท่งเนี้ยแท่งต่ำสุดก็รอดูก็ได้เนาะว่ามันจะ sideway ตกลงไปไหมนะครับแต่ผมคิดว่า Bitcoin นะครับไม่น่าตกไปต่ำกว่าจุดนี้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่านะผมก็ให้ต่ำกว่าไม่กี่ร้อยจุดก็ประมาณ ร้อย สองร้อย จุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเกินกว่านั้นเนี่ยอันตรายแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคิดว่าเป็นจุดต่ำสุดแหละนะครับแล้วก็ราคาจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องให้เวลามันหน่อยนะไม่ใช่ว่าผมบอกว่ามันจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บมันขึ้นวันนี้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่มันอาจจะค่อยๆขึ้นทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อย่างนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับโบรกเกอร์ BitGet นะครับโบรกเกอร์ BitGet นะครับได้ติดต่อมาขอเป็น partner นะครับตอนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าโบรกเกอร์ที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ยค่าธรรมเนียมแพงซื้อแต่ละไม้ก็แพงนะครับสำหรับ BitGet นะครับค่า spot นะครับเวลาเพื่อนๆซื้อเนี่ยไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับส่วน future นะครับก็ได้ส่วนลดอีกนะครับ แล้วยังมีโปรโมชั่นใหม่ขึ้นมาให้ด้วยนะครับ คือใครก็ตามนะครับที่มีการฝากเข้าไปนะครับใน โบรกเกอร์ BitGet นะครับ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที รับไปเลยนะครับอีก ห้าสิบ ยู เอส ดี ที ฟรีเลยนะ คือได้อีกเท่าหนึ่งเลยนะครับ แล้วใครนะครับที่มีการเทรดฟิวเจอร์นะครับขั้นต่ำนะครับ สองหมื่น ยู เอส ดี ที นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเทรด สองหมื่น ยู เอส ดี ที เลยนะ คือเขารวมจำนวนคูณไปด้วยเนาะ คุณจะได้เพิ่มอีกทันทีนะครับ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับสำหรับคนที่มีการเทรดสูงสุด สิบ อันดับแรกนะครับ ก็สิทธิพิเศษเหล่านี้นะครับสำหรับคนที่สมัครใต้ลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.